ทุกคนจ๋าวันนี้เค้กมาแต่งหน้านะจ๊ะ ที่ร้านคุณแม่ข้าวโอ๊ตนะคะ แต่งตลอดตั้งแต่อายุ17อ่ะ ตอนนี้27ละ วันนี้ขอความแบบชมพูน่ารักน่ารัก ขนคิ้วอุยอุยมากเลย เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะวันนี้ คุณแม่ ไปแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ นี่ สองทุ่ม50นะคะ หน้าตั้งแต่เช้านะคะ ไม่ได้เติมแป้งเลยค่ะทุกคน ติดทนนานมากเลยค่ะ หน้ายังเนียนอยู่เลยค่ะ